Alright, alright, alright.
มาเลเซียก็ติดเต็มเหมือนเดิมค่ะ เต็มเหมือนเดิม แล้วก็ เพื่อนๆลองดูนะ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังนะ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหม คือแมลงวันทองอ่ะเยอะมาก แมลงวันทองเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้มะม่วงอ่า ของคนอื่นอ่ะเขายังไม่ค่อยติด ยังลูกไม่โตกันเท่าไหร่นะคะ มีแต่บ้านเรานี่แหละที่มะม่วงเต็มไปหมด อืม นี่ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อน นี่คือมะม่วงมาเลยนะคะ จะติดพื้นแล้วเห็นไหม จะติดพื้นแล้ว โอเคนะ ก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ ปัญหาก็คือเมื่อบ้านเรามีผลผลิต ก่อนเพื่อน มันก็ย่อมเป็นธรรมดาที่น้องแมลงวันทองก็จะมา หาเรามากเป็นพิเศษเนาะ ตอนนี้ ก็เลยมาดามก็เลยต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะนะคะ ก็คือเริ่มที่จะต้อง ใช้สารล่อแมลงวันทองนะคะ ให้น้องมาดอมดมในส่วนที่น้องควรจะมาอยู่ตรงนี้ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมะม่วงของแม่มาดามนะคะ วันก่อนได้ทำแบบนี้ไว้ เมื่อวานทำตรงนี้คือเอาขวดเก่าๆของปีที่แล้วมา แล้วก็ ลองมาดูผลลัพธ์แล้ว มันไม่โอ น่าจะเกิดจากความ ใสและไม่ใสนะคะ หรือเปล่าทำให้แมลงวันทอง จริงๆแล้วมันไม่น่าเนาะ มันน่าจะมาจากตามกลิ่นอะแต่ว่าปรากฏว่าสังเกตแล้วแมลงวันทองเข้ามาเยี่ยม เข้ามาเที่ยวคอนโดของเราน้อยมาก รอบนี้มาดามสั่งสารสารล่อแมลงวัน อืม ตายแล้ว อันนี้มันน่าจะหก มาสองยี่ห้อนะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นเมทิลยูจินอลเหมือนกัน อันนึงก็คือเป็นสารล่อแมลงวันทอง สลากแบบนี้โดย ไทยอไทยออนเคมีภัณฑ์จำกัดนะคะ ก็ประมาณนี้ราคาขวดละหนึ่งร้อยห้าบาท ซื้อมาสองขวดก็สองร้อยเก้าบาท ลดหนึ่งบาท ส่วนตัวนี้เป็นตราขุนพลนะคะ ตราขุนพลค่ะเพื่อน ขวดละแปดสิบเก้าบาท ในปริมาณที่เท่ากันคือ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ สามสิบซีซี เท่ากัน อันนี้หนึ่งร้อยห้าบาท อันนี้แปดสิบเก้าบาท ซื้อในซื้อใน Shopee มา ก็เดี๋ยวจะลองมา test ดูซิว่าป้ายเหลืองกับตัวป้ายนี้อันไหนที่จะ มีประสิทธิภาพล่อแมลงวันทองตัวผู้ได้ดีกว่ากันนะคะ อุปกรณ์เตรียมไว้แล้วนะคะ นั่งว่างๆช่วงอยู่ในบ้านนะคะ ดูหนังฟังเพลงไปก็เก็บขวดน้ำเปล่าของตัวเองมา มาดามใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็เอาคัตเตอร์นะคะ เคยทำแบบใช้หัวแร้งนะคะ เจาะเป็นรูกลมๆแล้วก็ใช้หลอด กาแฟใช่ไหมคะทิ่มทิ่มทิ่มไว้เป็นทางเข้าของปีที่แล้วเทียบกับเจาะตรงปากฉลาม ปากฉลามทิ่มลงนะคะ เวลาเราดึงขึ้นเนี่ยมันจะได้มียังมี ตัวข้างบนน่ะ หนาๆกว้างๆเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็จะได้ไม่สาดเข้าไปเหมือนกับว่ามีกันสาดอยู่ในตัวนะคะเหมือนกับว่ามีกันสาดอยู่ในตัว เพราะฉะนั้น มามาดามดูแล้ว คิดว่าทำแบบปากฉลามง่ายด้วยเร็วด้วยแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะป้องกันไม่ให้น้ำฝนสาดเข้าไป ได้ดีกว่านะ ทีนี้ก็ทำแบบ สับวางไปสับวางมานะคะ เจาะรูรอบนึงก็ประมาณเกือบสิบรูได้เลยค่ะ เอาเฉพาะโซนข้างบนที่มีโซนข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวข้างล่างเราก็จะใส่น้ำสักสองสักสองนิ้วตรงนี้ เพื่อที่แมลงวันทองเข้ามาข้างในเขาบินบินหาทางออกไม่ได้นะเขาบินขึ้นข้างบนส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดเขาหมดแรงหรืออะไรเขาก็ตกลงไปอยู่ในน้ำนะคะทำบาปไปนิดนึงนะเพื่อนๆโอเค แล้วก็อันนี้คือที่ทำไว้วันนี้จะทำประมาณสิบขวด ตอนนี้ติดไปแล้วสามขวด แล้วก็อุปกรณ์อีกหนึ่งก็คือสำลี แล้วก็ใช้ยางยืดสายคล้องแมสเนาะมาผูกผูกผูกนะคะ เล็กๆ แล้วก็ต่อด้วยเชือก เชือกไนล่อนเล็กๆมาดามใช้ประมาณเกือบเมตรกว่าๆได้นะคะ เผื่อๆไว้เผื่อว่า แขวนไว้สูงนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์แล้วก็ เนาะ สารล่อแมลงวัน ขวดที่เจาะปากฉลามแล้ว แต่เดิมอ่ะเคยใช้ หัวแรงเจาะตรงนี้แล้วก็สอดเชือกเข้าไปนะคะ สอดเชือกเข้าไปแล้วก็ใช้ไม้กันข้างข้างไว้ไม่ให้เชือกมันไหลขึ้นลง ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะคะ เสียเวลา เพราะว่าปรากฏว่ามันกลายเป็นรูใหญ่เกินไป พอรูใหญ่เกินไปปรากฏว่า เวลาฝนตกน้ำลงตรงนี้ค่ะ ปรากฏว่าน้ำในขวดเราเต็มหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เลยไปใช้วิธีง่ายๆเลยไม่ต้องเจาะค่ะ พอไม่ต้องเจาะเราก็ใส่แบบนี้ไปเลยเพื่อน ใส่ไปนะคะ ใส่พอประมาณแล้วก็ นี่ค่ะ หมุนเกลียวเลยก็คือจบ เนาะ หมุนเกลียวเลยก็คือจบ มันก็ล็อกแน่นเอง อ่า ก็ผ่านก็ค่อยๆเรียนรู้ไป เรียนรู้ไปทุก ทุก ทุกปี ทุกปีก็เราก็ประยุกต์ใช้นะ เริ่มเลยนะทุกคน อันนี้ทำไว้พร้อมแล้วก็คือสำลีนะ พอประมาณยาวใหญ่เกินเปลืองยานะ ปึ๊บ ค่ะ จุ่มไว้ก่อน จุ่มไว้ก่อน ปึ๊บ นี่ พร้อมที่จะบรรจุ แต่ว่าก่อนอื่นเติมน้ำไปก่อนจ้ะทุกคน เราต้องเติมน้ำไปก่อนครั้งนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เอาสักสอง สอง มันจะมีขั้นขั้นปลอกขั้นขั้นอยู่ เอาสักสองขั้นนี้พอละ อืม เสร็จแล้วก็ นี่ ใส่ไปประมาณเท่านี้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ นะคะ แค่นี้เอง หมุนหมุนให้แน่นก็พอแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ เอาไปแขวนตามต้นไม้ แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวมาทำไปให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาไปแขวนทีเดียว เรียบร้อยแล้วทั้งหมดได้มา เหลืออีกสอง สี่ หก แปดนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ แปด แปดขวดใส่สารยูจินอล เมทิลยูจินอลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปแขวนต้นมะม่วงด้านหลังบ้านกันนะคะ ต้นอื่นๆ ต้นมะเลนี่น่าจะพอแล้วล่ะ หนึ่ง ไปเอามะม่วงที่เราชอบกินดีกว่า มาเลก็กินสด เดี๋ยวก็เอากวนเอาอะไร เดี๋ยวก็แจกเพื่อนๆอีกนะคะ รอรับเลย ใครๆที่อยากจะกินมะม่วงมาเลมาเอาได้เลยนะ แบบตอนนี้ยังไม่แก่จัดนะคะ เริ่มเริ่มจะแก่แล้วมารับได้เลย ใครอยากกินมาสอยเอาได้เลยจ้า พร้อมแล้วที่จะเอาเจ้าอุปกรณ์กับดัก แมลงวันทองไปแขวนตามต้นไม้ เมื่อวานมาแขวนมะม่วงหัวช้างไว้แล้วนะคะ อ่า มะม่วงหัวช้างก็คือต้นนี้ค่ะ นะคะ แขวนไว้แล้วสอง เพราะว่า อ่า อันนี้เป็นมะม่วงหัวช้างที่มาดามทาบกิ่งกับต้น ต้นแม่ก็คือมะม่วง มะม่วง เอ่อ มะม่วงเบาค่ะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็มะม่วงเบาจะเป็นกิ่งที่ทิ่มตรงขึ้นไปนะคะ ส่วนตัวนี้จะเอามาทาบกิ่งด้วย ด้วย อ่า กิ่งของมะม่วงหัวช้างนะคะ ทำไว้นานแล้วตั้งแต่ย้ายมา และตอนนี้กิ่งนี้ก็เป็นมะม่วงหัวช้างล้วนๆเลยนะคะ ปีนี้ติดเยอะเลย ต้นนี้ติดหรือเปล่ามาดูกัน เป็นมะม่วง อ่า เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้มันค่ะ น้ำดอกไม้มันนะคะทุกคน อ้อ ติดเยอะใช้ได้นะเนี่ย ติดเยอะใช้ได้ น้ำดอกไม้มันนะคะ ต้น ต้นนี้น้ำดอกไม้มัน ส่วนนี้คือ เขียวใหญ่ค่ะ เขียวใหญ่ค่ะทุกคน เขียวใหญ่ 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 ติดเป็นช่อเป็นพวงขนาดนี้เลย โอเค แล้วก็ ที่เราทำไว้ปีที่แล้วก็เต็มแล้วนี่ โอ้โห มาแบบ แมลงวันทองชนหน้ามาดามเลยอ่ะนะ อันนี้ทำไว้ ทำไว้ติดช่ออยู่ซะสูงอย่างนั้นแล้วแม่จะขึ้นไปห่อได้ยังไงล่ะเนี่ย ฮะ จะขึ้นไปห่อได้ยังไงล่ะเนี่ย โอเคนะคะ เราติดแมลงวันทองกันก่อนค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.